คนลับสายเนี่ยมันหายหัวไปทางใดวะเ้มันมาโลูกบอกว่าเจ้านายกลับมาไแทันทีมันจสออกมาดูแลมาสอนหลับเสือกบอเห็นหัวมันนี่เนี่ยบักตีนเวย้ยบักตีนมาากินหัวมึงแบบนี้มันต้องมีการแช่งสอนกันซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอ่ะกูจะเอามึงดังหักเลยเอ้ยกะบวงไฟฟ้าปูาดาอดูใสวะเออเจ้านายครับนี่อย่างนู้นครับเจ้านายครับมึงหาว่าไปใสมากีนิเอาพมงกับเขานอนนะแล้วครับมึงก็จะเขานอนตะเวนแท้เฮ้ยกับบเวินล้นเนงหกชุมกว่าแล้วครหนง อูมาท่านเน่นอนมึงจะเบ้านอนไปใส่ก่อมึงหูจะบอกว่าคนไหนยุ6หกสิบปีคิดคำนวณออกมาแล้วมีเวลานอนอยู่ตั้งยี่สิบปีองเมีนบอกครับเอ๊ะมึงว่ามันเสียเวลาไปสไั้นไดท่านที่เสียย่ยี่สิบปีที่นอนน่ะมาทำงานหาเงินนอนไปได้จังไดว่าจังยี่สิบปี มึงบ่หูบ่ว่ากูมาเนี่ยอะโอ้ยผมบ่หูเมือไหมครับจ้หนายครับอย่งวะเกิดมีขโมยเข้าบ้านเนี่ยมึงเก็ดจะบร่รูเรื่องตัวนี้อันผมก็เห็นหน้าไปกินเลี้ยงเนาะเปึงบ้านมันเสียบวกกับไหมครับเอ้ยมึงจังไายจังวากูสกเ,เสียบวกกับเลยมึงเจกูนอนอยู่งานเลี้ยงสันติฮะบักซี ไปคุณบ,บอลแหะครับผมก็นึกว่ามันน่ายสิไปน,นอนบ้านคุณน่ายฉันตกนะมานอนบ้านจากคลองล่ะเนาะแล้วคุณน่ายเพิ่อนเป็นยังขึ้นมามาอยู่บ้านครับเจ้านายล่ะครับไอ้มังแย้เสียกมาถามเรื่องชวนตอ่อก้ไว้มึงเส่ยเซยไว้ผมมีเมียหลายคนไว้พวกคือเก่งแต่ครับเจ้านายครับมีจะคนล่ะครับ ไมีโกูก็นสีหาคนพอแล้ววันนี้หาเพิ่มใหมมันครบอาทิตย์อยู่นี่โอ้ที่สุดยอดเลยครับเจ้านายครับเอาเอินมาค้นมีของไว้บอกเพิ่มมั่งดอกบัตต็ดเฮ้ยผมก็มีอยู่ครับของหั่นเอ้ยของมันก็เลยยางไว้ กูมาถึงคนไม่ดีอยู่ในต่วเว้ย <c oughs> มึงมาทอนลองเท้าให้กูด้วยนีแน่น่นน่น่มึงยังยางเขามาเสือเอได้มึงต้องข้านเขามาสันตัว <c oughs> แล้วโมเมนว่ามึงข้ามเขามาแล้วตอนมึงสีกลัมเนมึงสี่ยางไปนะตอนไปเนมึงก็ต้องข้ามไป บึงงแซงกูดิยันดักมึงได้นี่มันต้องมีนาามีบ่าวเว้ยมึงสิมาตีโตเสมอหน้าบ่ได้ได้มึงต้องเข้าใจระบบระเบียบกูมันเจ้ายดเจ้ายางเว้ยเออทอเกือบแล้วเป็นเศษมันสะอาดไอ้มันเอี่ยมอ่องเลยแล้วอยู่ทั้งสั้นเอามาเซษให้มันมัดเกือบอ่ะกระเป๋ามูนั่ง อามาเศษมาถูวดห้หมันเอี่ยมอ่องเลยโอ้ยนายครับเอาไปมือื่นจะเ็ดบ่ได้บอกครับมันมันดึกแล้วเฮ้ยผมกังวลนอนไหมครับนี่มึงกล้าขัดคำสั่งกมบอกฮะตัวใหก็บออบบรครับผมเห็นว่ามันดึกแล้วสนอกมึงจะเฝ้านอนไปไซเดอรนะฮะเดี๋ยวมึงจะล้างแวนนเว้มึงบ่ย่านบอดหั้มฮะ ไอ้กระบอกไฟฟ้ากูมันอยู่สายวะเดี๋ยวเฮาอมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเกิดมาเป็นคนลับสช้เพราะฉะนั้นการกู้างอี่อย่างมึงก็ต้องเห็ดมีนาที่เห me. ็ดมึงเห็ดไปเอาเช็ดตูให้สะอาดนะบวยมาเอิญจะได้ไปทำงานเฮ้ยนายเมาปันนี่จะไปเห็ดงานไวบ่หรอครับไอ้บ่ไวมันก็ต้องไวละเวย ก็ไปตามนาทีตัวงานมันก็บ,บริหนักดอกไปยกมือไหวกันเื้อๆเนาะ <c oughs> อันเจ้าน้าทํางานหลายตํแาแหน่งไปเนี่เมื่อยบ่ละครับโอ้ยไม่ใช่มืออย่างเดียเนี่ยเยอะเล้วเนาะเด็กเจ้าน้ามีสองตําแหนง่งสามตําแหน่งสนดวกไอ้แมงบ่วอย่างแมงแก้วาวบักปี๊ดไอ้สองสามตําแหน่งน่ะมันก็นแค่มีซื้อกูซื้อ ไ <oung> <osc> ด้ทิ้งเก่งแล้วกูไม่ได้ไปเห็นงานดอกกูแทนรับได้เบี้ยเลี้ยงกับเงินเดือนทั้งนั้วเว้ยนี่แหละขาเออข้นมีของอ่ะเอ้ยเฮ้ยเจ้าสิกับเฮ้ดได้บวกครับเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ดบ่ได้เดี๋ยวนี้มึงกับมึงตัวยางก a, ูเลยล่ะกูใส่เซนไว้มึงจะหู้ข <laughs> oh. okay, hey, ี my friend. My friend ้ดังลิ้นยังเด้อ กูเห็นงานอยู่มองเดียวแต่ว่ามีรายได้สามทางเว้ยก็ยดีแ้วละครับกูไม่แบกเกาาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เว้ยอออันไม่ได้ไปทำงานกระเด็นเงินเดือนหมครับจะนายครับโอ้ยก็ได้หันแล้วว้ยคนมีเส้นมสใสมึงน่ะสีแต่แต่เก่า,กาแล้วมึงก็เลยบ่มีเส้นมสใส คือไหวจรงจังแหละครับนายครับไม่มึงสิแตกเก่าเรามันกับบ๊วยเซียนฮัลโหลแต่จะรับกูในก๋วยเตี๋ยวเลือดเสียนง่ายเว้ยบอกคือมึงดอกบักติดเว้ยผมไม่ได้สื้อติดไม่ายก็ได้แล้วถ้าผมบักติดเว้ยไหมถ้าก๋วยเซีวนมึงว่าบักติดมึงจะเป็นยังไงเด้อ อะไรมันแปลว่ายางเหรครับไายครับบัตรตีนดดี่มันเป็นคำเซ็นเซอร์ไว้มาถึงคำหยาบที่ต้องเซ็นเซอร์หันแล้ว <laughs> มันดีแล้วเอรนมึงบัตรตีนะ่ะเซ็นเซอร์ไวก่อน <laughs> คนเฮ้าในทาฮูจักใสเซนใส้สายใส้โม่ใส้พวกให้เป็นประโยชน์มันก็จะเป็นผลดีต่อเจ้าของ หางานหาเงินมันก็หาไงแต่ถ้าคุณเฮาบบมีโมโมีพวกบบมีเส้นไม่สายมันก็สิโบมีวันเติบโตมึงจำไว้เราบักติดมึงเล่นจบยังมาเดี๋ยวนี้มึงเคยมาเป็นพลับใส่วะฮะอเอ้ผมบไดี้เล่นจบสูงอดครับจนายครับผมนเนี่ยเล่นบ่ดีแต่ว่าฐานะาอยากจนครับฮนี่ยังเกาะ มึงลองบอกไม่มึงกันนะมันผมเลี่ยนบอดีแต่ว่ะานาอยากโจนครับบักปอบมากงเอ้นวะมึงนี่เรียนบอดีเสือกแถมอยากจรเีกนะกูเคยได้ยินตะวันเลี่ยนดีธานาอยากจนแต่มึงได้เกิดไม่โจนแล่เสือกเลี่ยนบอดีอีก กูก็บมไม่ข to okay, um ้ามเชี่ยวแล้วเว้ยกูก็แอบเคิียดเยู่ว่าพ่อแม่มึงเนี่ยสิเป็นคนไม่น้าเมตตาโมเมนต์เต้โว้ยก็มีหน้าตาคือบานคือเมืออข้าเจ้าอยู่หันละครับข้าเจอบุมีเงินครับแล้วมึงเป็นยังคือจนเนี่ยอ่ะให้กูถามบึงโดเว้ยบุมิเงินกับจนท้อนละครับนมันก็ตอบเถอะแต่ว่า โอ้มีเงินกับจนวันกีอ่ามึงเอ้ยเนาะเฮ้ยแต่มึงจนจนยังเสี่ยมึงระวังโตมึงไว้ด้อเอ้ระวังอยังลหรครับมึงสืบตรวจสอบไปแล้วไม่ตรวจสอบผมไม่ยังน้องปานีน้องแต่มึงจนผิดปกติฮันนี่ว้ายเว่ยปกตยินจากเธอเหรอครับเจ้านายครับมันตรวจสอบจนผิดปกติหันมันจะรู้ได้ผิดปกติหันลาเพราะตรวจสอบหัน ไม่ครับ่หัวแล้วแล้วมึงเป็ยนยังแจ้งมาเปลี่ยนคนลับใส่ฮะโอ้ยผมก็บ่อยากเปลี่ยนด้วครับคนลับใส่ฮันแต่มาผมหางานรปทันใดครับวุฒิการศึกษาผมมันตำโว้ยวุฒิการศึกษาตำมันจะไปยากยังมึงอยากได้วุฒิสูงสูงมึงก็หาเงนินไปซื้อเอาเั็นตัต้วงเมืงินหาเงินก็ได้แล้ว มึงบอเห็นบอกโมโกหันเห็นผู้หญิงร่ำนาะมันใส่เส้นใส่สายใส่ผู้หลักผู้ใหญ่ปากโตเขาไปทำงานางรั้งๆที่อายุเกินก็นยังเขาไปทำงานได้เนาะโอ้ที่นี่ครับมีข้าวอยู่ในทีวีเห็นบอกครับเออนั่นแล้วเป็นโมก,ก็โกดหันเขาโรงเรียนสั้นเดียวกันเห็นอกมันกล่าวหนานในการงาน กันยอมันใส่เซนใส่สายแม่เต้อายุเกินกันยังเขาทำงานได้เนาะมึงจะจำอาเป็นตัวอย่างไี่หละแต่ว่าบูมี่ผู้ใด <parfois> ้ก่ล้าไปตรวจสอบมันดอกแบกกล่ามัใหญ่เว้ยผู้ใด็กจีเบก้าเลนงานมันอยู่ห่างเดียวแต่ว่าได้ข้าวตอนนี้ไปอยู่ในคุกได้หรอครับอย่าแม่นจำหมดเออ ที่คุกไล้มือแล้วครับหบันเบาลนะจ๊ะเว้ยเว้ยอีเลี้ยงแล้วครับเจ้าน้ายครับเจ้าน้ายบ่ไม่ได้ไดมงข้าวบอกครับไงวบ่นด้มังแล้วพ่ได้ติดปกลดไ้จัำมันดเดานี่เส,ส้นสายมันหลายๆแท้ไม่แต่ผ้หลักผูหญ่นเนาอเฮ้ยกับโมโหแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ศาลไม่ให้ประกันตัวเลยไหมครับสร้างมาแต่นีอเนี่ยตอนนี้กำลังขุดประวัติตรวจสอบกันมาเน,นึ่งมาเนิร์อยู่นี่ ามาอย่าล่ามาเถิงกูนะเว้ย่าหน่อยมันใกล้บ้านได้มัน,มนก็ขันแต่หวัวคำแล่ววะอุดิจับมันต้มซะบ่เออเจ้านายครับมันบ่แม่ตะเวนดอกมันแจ้งแล้วครับเดี๋ยวนี้ฮะแจ้งแล้ววัดเครับอีหาแล้วครับหามึงเอ้ยมึงก็ส่วนโคยวะ่ะ โมนี่แม่งก็มีตัวมือตัวเมือเล่ในเมาอยู่ยังสิเลยยังมันแม่มันเกิดได้เกิดดีโมก็ได้แต่ธรรมดาละวะคนโมปวกไหลเออโมหักโมแพงได้กินยังก็คือทอดกันยังมันมันหลายกักโมหันแต่ว่ยาย่ำกูบสบายนอนลงบานอ่ะ กูไ่เห็นแม่มันพูดแห่ไปย่มกูจะโคนเมือ่อตาขึ้นก็เห็นจ้ะหมอไอหมูหักหมูแพงก็่แจคแมนไปแส็บเบิด <c oughs> อ้าวแม่งก็เบ้าอย่าพูดเดียวอาละกตีดมันหายหัวไปใจวะ่ะมันก็บ้า,าตอนรับกดูดัน บักเทไรเอ้มมาค้าเก่งว่ามึงมึงอยาให้กูเอินมึงพอดสามเดือนนะเนี่ยกูเอินมึงสองเดือนแล้วถ้ากูได้เอินมึงพอดสามเดือนนี่เอิอีกเท่นึงนี่มันจะเป็นเธอที่ซีเล่นนะกูจะบอกให้สอัสดีครับนายครับมึงหายหัวไปใสีมากว่ะ อาอผมก็เห็ดงานอยู่รังบ้านผมแล้วครับมึงเนี่ยมาหายหัวไปนะมึงเนี่ยเนาะเวลากูมาเนี่ยมึงต้องมาให้กูเห็นนะสก้อนมึงจะเห็ดยังได้มึงจะเป็นเศษกระยาแต่ว่าเวียดงานการสร้างในเฮือนในซั้นมึงต้องเห็ดเนี่มันแลว้วเสร็จสิ้นเนี่ยป่าโตัะก้อนมึงยังไปเฮ้ย <laughs> <laughs> สิ้นเถิปดป่าตัวก็เบลือ,อยังเหรอครับนม่ครับ <laughs> มึงเตรียมตวไว้มาแลงนี่กูจะพาะมึงไปตีกอบ โอ้ได้ได้ครับนายครับมึงเตรียมอาวุธไงครบมือเลยโอ้ยไปเล่นกีฬาแนวไหนคือนจีเตรียมอาวุธเหรอครับนายครับเฮ้ยที่กูวว่าเนี่ยไม่ได้ดไปเล่นกีฬาเว้ยโอ้นายคือว่าจะไปตีกอล์ฟสังครับเออก็ไปตีกอล์ฟนั่นละแต่ว่าไม่ได้ไปตีลูกกอล์ฟในสนามเว้ยโอ้ไปตีกอล์ฟยังสั่งกูจะพามึงไปตีบักกอล์ฟเฮ้ย ชุดน้าจะพาไปตีคนบ่ะครับเออโอ้ยนายครับเรื่นนักเล่น,น,ลเ,ออนเ,เนี่ยผมพ่อนาณัติฤทธิครับนายครับอ้มึงกล้ารขับขันชังกูบ่เดี๋ยวนี้ฮะกดชั่งเนมึงต้องเฮ็ดมึงอย่ามากัมแหงกับกูนะเอ,อ้ยกัมแหงครับนายครับเออกัมแหงอะไรมึงย่านบ้านเนี่ยกระบ,บองเป๊ะป่า กูบอกมึงหลายเทชลเลวว่ากูสั่งอยังเนี่ยมึงต้องเฮ็ดตามเว้ยที่กอล์ฟพงศกำลังว่าเซไปเล่นกีฬาเนาะบักกอล์ฟเนี่ยมันเป็นชตัตโตครับกูกูต้องไปเครียดกับมันจากน้อยเชลเล่ฮ่าฮ่าฮเจ้าหน้าที่มีศัตรูอยูบ่บอครับเออมีสิวะผู้ใดบ่มีศัตรูเดี๋ยวนี้มานอโตค่อนมีศัตรูมานั่นแหละผมเห็นเจ้าหน้าทเป็นคนดีมีสินถ้ำสันดอกนึกว่าจะบ่มีศัตโตไหมครับ แมนแล้วกูน,นี่เป็นคนใจเซอร์เมอร์สะอาดทำงานด้ยความเซอร์สั์ทุจริตเฮ้ยสุจริตกับว่นนี้ครับวันนี้ครับ <S <S อ่าสทุจริตคณะกูไปทำบุญอยู่วัดกูก็ยังบ่ไปรับสินอยู่ทั้งศาราเลยเอ้าไม่เป็นยรงล่ะครับเฮ้ยกู็ย่ยาติมีความผิดท่นแล้ว ออรับสินทั้งสาราจะซื้อกับพีทบอกครับนายครับเอ้ยชิวะถ้ากูขึ้นไปรับสินทั้งสาลานมันก็จะมีความผิดฐานรับสินบ่นเพราะฉะนั้นแล้วข้าราชการนั่นดีคือนก่ต้องมีการรับสินบ่นไว้เอาอจะน่ายให้เจไดส่นครับเอ้ยกูก็มันั่งรับสินอยู่แต่ตารางพีแล้ว อัไหนมันเสียงกงบบงยด,ด่ัการลมันเราว่างโอ้ยนายกระไดรับสินลังกับมี่ไปเนี่ยชีวิตกูเนี่ยอาจเซบุไม่ความสุขทอนชีวิตมึงก็อาจจะเป็นไปได้มึงมาดามอันสรอางกูดอกเอาเลยจะได้บ่มีความสุขติครับเป็นคำถามที่เดมากแล้วมึงเคยมาจังใดเอา อุปรโรกาสในะมึงแสดงความคิดเห็นเลยโอ้ยผมว่าเจ้าน้าก็มีความสุขแล้วครับการงานก็ดีเงินท้องก็ะไหลก็คือสิบุมีถูกอกพมอมาห่นอ่ามึงเอ้ยมึงมาห่อ,อยหยังไอ้ตัยน,นอบักกิดอันที่มึงมองเห็นยุ่เดิยเนี่มันเป็นภาพลวงตา แต่ชีวิตของกูจริงๆแล้วมันเน่าเฟ่ดีอย่างหนึ่งกับเสียอย่างหนึ่งคนเฮ้ามันไม่มีผู้ใดสมบูรณ์แบบหรอกเวชีวิตการงานของกูแม่งกับ,บวุ่นวายยงยงมีแต่การชิงดีชิงเด่นจ้องแต่ที่เอาเปรียบกันโอ้เพราะว่าคนเฮ้าเสมอเนี่ยมันเกิดมาหลายโอกาสมันก็นเลยหน่อยลง <laughs> พอฉันนั่งคนเหาก็เลยเกิดการเห็นแก่โตเมื่อไัยเห่าก็เศ้าได้เศ้าเอาเรื่องบดีเรื่องสวดส้วมันกับผ้ากันสุกไวใ้ใ้พรมมึงแย,ยก่กเว้าหลายเอาแม่สบอยได้ครับก็แมนแลวเลยทว้โค,คนเหานะมันก็นมีทั้งคอดีคอเสียมึงว่ากูมีคอดีคอเสียจะได๋เอามึงเว้ามาตรงๆเลยเวย ให้ผมบอกตรงๆบอครับเออเรามาตรงๆเลยโอกญญคอยากเขาโอกันละ่ะขอดีหรือขอเสียก่อนล่ะครับเอาอันนั่นก็ได้เอามาหลดจากอันนั่งหายอันขอดีเจ้าหน้าเนี่ก็คือขอเสียบ่ไหลครับโอ้ขอเสียบย่ไหลครับเออใครแน่สะแล้วขอเสียของกูละ่ะขอเสียของเจ้าหน้าเนี่ก็คืออันบม่มีขอดีเลยครับ โอ้ยตัวใบเงินาฟนอย่งางนี้จะไวฉัให้ใบบมจบิ่งด้าเห่าบ่เลยตาไบไม่มีกันนอไแ้บอ่เลยบอกครับ,ออรบห่ยหามึงเอ้ยไม่มึงเบาตรงเกินไปบ่หนิเาขาเขากบับบมบบุคบมมิงดนายแล้บ่มี้แกบ่มี้ะก